ท่านผู้ชมครับถ้ามองถึงทีมชาติไทยนี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมานั้นเปลี่ยนโค้ชมามากมายเรียกกันว่าทั้งโค้ชในโค้ชเทศก็คือต่างประเทศนี่แหละทั้งอังกฤษบราซิลทั้งยุโรปก็มีนะครับเรียกกันว่ามากมายประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างแล้วก็เปลี่ยนกันไปแบบนั้นแต่สิ่งที่ทีมชาติไทยนั้นไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นก็คือโค้ชจากเกาหลีนี่แหละก็ต้องถามว่าถึงเวลาหรือยังที่ไทยจะใช้โค้ชเกาหลีเป็นไปได้หรือไม่แอดมินพูดกันแบบนี้เลยเพราะว่าหลายคนก็มีการพูดถึงมีการคอมเมนต์กันบอกว่าทำไมไทยไม่ใช้โค้ชเกาหลีอาจจะมองว่าที่ผ่านมานั้นเวียดนามนั้นใช้โค้ชเกาหลีตลอดแล้วประสบความสำเร็จทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียก็เหมือนกันซึ่งประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ว่าเวียดนามนั้นทำไมประสบความสำเร็จมากมายกับโค้ชเกาหลีตั้งแต่ปาร์คฮังซอมาเลยได้เปลี่ยนฟุตบอลเวียดนามนั้นกลับมาผงาดในอาเซียนได้มันเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่ามันก็เป็นความจริงว่าทีมชาติไทยนั้นไม่ค่อยใช้โค้ชเกาหลีเพราะว่าถ้าขึ้นชื่อโค้ชเกาหลีแล้วเขาจะมีการฝึกที่หนักมีระเบียบวินัยอะไรต่างๆพวกนี้นักเตะอาจจะรับไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะไทยที่เรียกกันว่าหนักไม่เอาเบาไม่สู้แบบนั้นหรือเปล่าถ้าพูดถึงเกาหลีก็ต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยไปถามปิยพงษ์ผิวอ่อนได้เลยว่าเขาเคยอยู่ที่ Lucky Gold Star หรือ เอฟ ซี Seoul ในปัจจุบันนี้การฝึกของเขาเป็นอย่างไรถ้าใครอยู่ในสมัยนั้นเนี่ยเหมือนแอดมินเนี่ยจะทราบว่าการฝึกของโค้ชเกาหลีนั้นฝึกหนักจริงๆให้วิ่งขึ้นเขาก็ยังมีอีกด้วยเป็นแบบนั้นจริงๆแต่สมัยนี้อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามีวิทยาศาสตร์การกีฬานั้นเข้ามาในการที่จะช่วยเรื่องความแข็งแกร่งของนักเตะแต่สมัยก่อนนั้นเกาหลีนั้นฝึกหนักกันจริงๆแต่ก็ยังมีมาถึงในปัจจุบันนี้ที่โค้ชเกาหลีนั้นฝึกแบบที่เรียกกันว่าถึงลูกถึงคนแบบนั้นทีมชาติไทยยังไม่เคยใช้นักเตะก็ไม่ได้ประสบอะไรมากมายถ้าไปเจอแบบนั้นมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างไหวหรือเปล่าแบบนั้นแต่ถามว่าเคยมีหรือไม่มันมีอยู่แล้วที่โค้ชเกาหลีมาเป็นโค้ชในไทยอย่างเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยยกตัวอย่างกันแบบนี้เลยยุนจอนวานเนี่ยเป็นโค้ชเกาหลีใต้มาเป็นกุนซือให้กับเมืองทองยูไนเต็ดปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่โค้ชเบ้ไพโรจน์บวรวัฒนดิลกเนี่ยลาออกไปเมืองทองก็เลยอ่ะเอาโค้ชเกาหลีเข้ามาก็ต้องบอกว่าเขาฝึกหนักจริงแล้วก็นักเตะต่างๆต้องมีระเบียบวินัยเราก็ทราบๆกันอยู่ว่านักเตะไทยเป็นอย่างไรสุดท้ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จมันก็มองได้อย่างว่าฝีมืออาจจะไม่ถึงก็ได้แต่อีกทางหนึ่งก็เหมือนกับว่าอ่ะนักเตะก็เหมือนกับว่าเล่นไล่โค้ชเหมือนกันแบบนั้นโค้ชเกาหลีของเมืองทองก็เลยไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่สุดท้ายแล้วก็ต้องลาออกไปแบบนั้นแต่ถ้าถามว่าถ้าทีมชาติไทยใช้โค้ชเกาหลีจะเป็นอย่างไรจะเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่ มันก็น่าลองเหมือนกันนะเพราะว่าสมัยนี้เป็นสมัยใหม่บอลสมัยใหม่แล้วนักเตะต่างๆก็ต้องคิดแบบใหม่เหมือนกันนักเตะไทยจะมาคิดแบบเดิมไม่ฝึกซ้อมไม่ดูแลร่างกายอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าเจอโค้ชเกาหลีไปต้องยอมรับว่าโค้ชเกาหลีจะฝึกหนักและต้องให้ทุกคนนั้นอยู่ในระเบียบวินัยตามที่วางเอาไว้เรียกกันว่าไม่มีใครแตกแถวแบบนั้นเลยนักเตะไทยรับไหวหรือไม่เพราะว่าโดยปกติของนักเตะไทยเราก็ทราบกันอยู่ว่าในการฝึกต่างๆนั้นก็เต็มที่บ้างไม่เต็มที่บ้างแล้วก็ยังติดอะไรมากมายเกี่ยวกับส่วนตัวส่วนบุคคลต่างๆพวกนี้มาเจอโค้ชเกาหลีที่เขามีระเบียบวินัยฝึกกันหนักๆทีมชาติไทยจะรับได้หรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยใช้โค้ชเกาหลีจะดีหรือเปล่าหลายคนอาจจะถามว่าอ่ะและแอดมินว่าอย่างไรล่ะ ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าจริงๆเนี่ยในทีมชาติไทยเนี่ยมีโค้ชที่ฝีมือดีเรียกว่ามาทำทีมนั้นมากมายประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างแต่ว่าในปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแอดมินขอพูดแบบตรงๆเลยว่าต่อให้โค้ชดีๆมาเป็นโค้ชให้กับทีมชาติไทยมันก็เจอปัญหามากมายที่เกิดขึ้นถ้าพูดแบบให้เข้าใจแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็อย่างเช่นโปรแกรมการแข่งขันเป็นอย่างไรล่ะทั้งโปรแกรมไทยลีกทั้งโปรแกรมทีมชาติสมาคมนั้น support อะไรหรือไม่นักเตะต่างๆมีสภาพพร้อมแค่ไหนและก็ปัญหาอะไรอีกมากมายที่มันไม่ได้มีการแก้ไขในการที่จะละลายพฤติกรรมอะไรต่างๆตั้งแต่นักเตะผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆพวกนี้ต้องคิดใหม่ทำใหม่ไม่ใช่คิดแบบเก่าทำแบบเก่าแบบนั้นมองแค่ตรงนี้ไม่ได้มองไปถึงอนาคตข้างหน้าที่แอดมินพูดแบบนี้ก็หมายถึงว่า ให้เอาโค้ชดีๆมาคุมทีมชาติไทยถ้าทุกฝ่ายไม่ support มันก็จะเกิดอะไรขึ้นได้เอาง่ายๆที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าในการที่จะเก็บตัวนักเตะต่างๆนั้นโค้ชมีเวลาแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นในการที่จะเก็บตัวในการที่จะใส่แท็กติกรูปแบบการเล่นอะไรต่างๆพวกนี้อย่าลืมว่าทีมชาติไทยนั้นมันแค่รวมการเฉพาะกิจเท่านั้นเขาจะมาแค่ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆไม่ใช่อยู่สโมสรที่สามารถจะใส่อะไรได้เต็มที่เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเวลาให้กับโค้ชอย่างเช่นโค้ชที่มีฝีมือสามารถทำทีมได้ดีเนี่ยเจอปัญหาแบบว่าอ่ะนักเตะขอไปจากสโมสรก็ไม่ได้มาแบบนี้ท่านผู้ชมก็ลองคิดกันเอาเองว่าถึงจะมีโค้ชดีๆอย่างไรแต่เรายังไม่ได้แก้ปัญหาสิ่งพวกนี้ทีมชาติไทยมันก็เดินต่อไปไม่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปก็จะได้แบบว่าบางทีก็ชนะบ้างแพ้บ้างบางทีก็เล่นกันดีพอถึงเวลาช่วงหนึ่งก็หมดแรงอย่างที่เราเห็นกันแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์สุดท้ายแล้วก็ปลดโค้ชออกไปเอาคนใหม่เข้ามาแล้วก็เจอปัญหาแบบนี้วนเวียนอยู่ขอนักเตะไปก็ไม่ได้ติดสโมสรบ้างอะไรบ้างแบบนั้นซึ่งมันต่างกับเวียดนามอย่างที่เราเห็นว่าเขาปิดลีกถึงสามเดือนเพราะว่าหลังจากแข่งฟุตบอลซีเกมแล้วมันต่อเนื่องด้วยฟุตบอลเอเชียนคัพ ยู ยี่สิบ สิบสาม เวียดนามปิดลีกไปแล้วสบายเลย และเวียดนามก็จะใช้นักเตะชุดซีเกมนี่แหละจะเล่นฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม เรียกกันว่าเครื่องกำลังร้อนเลย คิมซังซิกนั้นสั่งลุยเต็มที่ต่อเนื่องจากฟุตบอลซีเกมที่เขาคว้าเหรียญทองโดยการที่เอาชนะทีมชาติไทยอ่ะถ้าพูดถึงแล้วว่าที่เวียดนามชนะทีมชาติไทยนั้นสื่อจากเกาหลีนั้นก็ได้พูดถึงเหมือนกันว่าทำไมเวียดนามถึงชนะทีมชาติไทยเรียกกันว่าพาดหัวกันแบบนั้นเลยสิ่งที่ทางสื่อพูดถึงเนี่ยพูดว่าจริงๆเนี่ยไทยไม่ได้แพ้เวียดนามหรอกแต่ไทยแพ้เกาหลีมากกว่าเพราะว่าเวียดนามนั้นใช้โค้ชเกาหลีที่เรียกกันว่าตั้งแต่ปาร์คฮังซอวางรากฐานให้กับเวียดนามแล้วก็มาต่อด้วยคิมซังซิกทำให้ฟุตบอลของเวียดนามนั้นมีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดเลยซึ่งทางสื่อก็บอกว่าทางเกาหลีเนี่ยโค้ชเกาหลีเนี่ยก็คล้ายๆกับโค้ชญี่ปุ่นเหมือนกันสิ่งที่ทีมชาติไทยแพ้เกาหลีใต้เนี่ยทางสื่อเนี่ยมองว่ามันอยู่ที่ความแตกต่างของคุณภาพของ Head Coach ในการจัดการทีมและที่สำคัญนักเตะไทยนั้นมีอาการอ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัดจนทำให้เวียดนามนั้นพลิกสถานการณ์เอาชนะไปได้โดยทางสื่อยังบอกว่าโค้ชเกาหลีนั้นมาพัฒนาเวียดนามพัฒนาทางด้านแท็กติกพัฒนาทางด้านความแข็งแกร่งของร่างกายความมีระเบียบวินัยและก็ระบบที่สนับสนุนอย่างเป็นมืออาชีพทั้งสนามแข่งขันสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็โครงสร้างทีมและก็ยังตั้งคำถามไปถึงประเทศไทยว่ามีทั้งงบประมาณโครงสร้างและทรัพยากรที่พร้อมแต่ผลงานทำไมออกมาแบบนี้ไม่เลือกใช้โค้ชเกาหลีบ้างหรือไม่เพราะว่าตอนนี้ชินแตยังนั้นก็ยังว่างอยู่ความพ่ายแพ้ของทีมชาติไทยนั้นยังไม่ใช่จุดจบของทีมชาติไทยแค่เป็นสัญญาณเตือนว่าหากไม่เร่งปรับทิศทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องผู้นำทีมและแนวความคิดของทีมไทยอาจจะต้องเผชิญสถานการณ์ยากลำบากซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอนาคต นี่คือสิ่งที่ทางสื่อเกาหลีนั้นมองแอดมินก็จะบอกว่ามันก็เป็นไปตามที่แอดมินพูดนั่นแหละแต่เขาพูดนิดนึงก็คือว่าถ้าจะให้ฟุตบอลไทยพัฒนามันต้องปรับเปลี่ยนใหม่กันหมดตั้งแต่โปรแกรมการแข่งขันไทยลีกการส่งนักเตะมาทีมชาติไทยการสนับสนุนทีมชาติไทยต่างๆและที่สำคัญก็คือว่ามองอะไรแบบใหม่ไม่ใช่มองแบบที่ผ่านๆมาหรือเป็นความคิดเก่าๆในสมัยก่อนนั้นเพราะว่าฟุตบอลสมัยนี้เป็นฟุตบอลสมัยใหม่ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้องคิดอะไรใหม่ๆด้วยถ้าจะให้ทีมชาติไทยนั้นประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องมาปรับทัศนคติอะไรกันใหม่กับทีมชาติไทยไม่ใช่วางเป้าหมายไว้สูงแต่การบริหารจัดการนั้นเป็นไปอย่างที่เราเห็นกันอย่างที่ทางสื่อเกาหลีบอกว่ามันยังไม่ใช่จุดจบของฟุตบอลไทยมันพัฒนากันได้แค่เป็นสัญญาณเตือนเท่านั้นว่าถ้าทำแบบนี้ต่อไปทีมชาติไทยอาจจะมีจุดจบก็ได้ในอนาคตนะครับ